รู้ไหมคะว่าลูกคนเดียว ลูกคนโต ลูกคนกลางและลูกคนเล็กมีปมที่แตกต่างกันยังไง ครูง้อเนี่ยนะเคยอยู่ในโค้ชการโค้ชเด็กเนี่ยมากมายเลยนะจะเห็นเลยนะว่าแต่ละคนเนี่ยเอาอย่างในบ้านก่อนนะในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยลูกคนโตก็จะมีปมหนึ่งอย่างลูกคนเล็กมีปมหนึ่งอย่างลูกคนกลางก็มีปมหนึ่งอย่างเช่นลูกคนโตก็จะรู้สึกว่าฉันจะต้องรับผิดชอบฉันจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องซึ่งถ้าเป็นไม่ได้เขาจะรู้สึกว่าเขาอะไร้ค่าเขาก็จะรู้สึกว่างั้นยอมน้องไปเลยให้น้องนำไปเลยฉันมันเป็นคนห่วยแล้วเขาจะเกิดสภาวะไม่ชอบตัวเองหรือตรงกันข้ามฉันต้องเก่งฉันต้องดีฉันต้องเป็นผู้นำให้น้องจนทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยไม่รู้จักคำว่าผ่อนคลายหรือปล่อยวางจะต้องแบกทุกคนไว้วางไม่เป็น ลูกคนกลางค่ะก็จะมีความรู้สึกว่า แม่รักพี่แม่รักน้องแม่ไม่รักฉันเราเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะ Wednesday Child นะคะคือฉันต้องการโลกส่วนตัวของฉันแล้วคนไม่เข้าใจฉันฉันเป็นคนที่ไม่ได้รับความสนใจอันนี้คุณจะเจอบ่อยมากในลูกคนกลางส่วนลูกคนเล็กค่ะปมที่จะเจอคือเอะอะก็พี่ เอะอะอะไรก็พี่ เราอะไรก็ต้องทำตามพี่แม่ไม่เคยฟังหนูเลย เชื่อไหมในบ้านบ้านหนึ่งเนี่ยเคยมาหาครูนะ เป็นสองคนพี่น้องต่างคนต่างมีปมกับแม่ไอ้คนโตก็คิดว่าแม่รักน้องมากกว่าเพราะเอะอะไรก็ให้ยอมน้องส่วนน้องก็คิดว่าแม่รักพี่มากกว่าเพราะเอะอะไรก็ให้ทำตามพี่นี่คือภาวะของการที่เราแค่ไม่เข้าใจเจตนาของพ่อและแม่ของเราแล้วเราก็ตีออกมาเป็นความเป็นในตัวเราว่าเราคงดีไม่พอสินะเราเลยต้องทำตามพี่เราคงเป็นที่รักไม่มากพอสินะเพราะเอะอะไรแม่ก็ให้ยอมน้อง คนกลางก็ฉันไม่มีความสำคัญสินะเพราะว่าลูกคนโต พ่อเขาก็รักตั้งแต่แรกเกิดส่วนไอ้คนเล็กเพิ่งมาใหม่สดซิงส่วนฉันมาหัวเน่าสินะซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยแต่เราจะตีความบนความเห็นของเรา พอในครอบครัวบอกงั้นมีลูกคนเดียวดีกว่าจะได้ไม่มีปัญหา ลูกคนเดียวก็ไม่เบานะจ๊ะบางคนเกิดมาเป็นลูกคนเดียวปมที่ครูเจอบ่อยมากก็คือเข้ากับสังคมไม่ค่อยได้เพราะว่าเติบโตมาไม่เคยได้คุยกับใครแต่ไม่ได้บอกว่าทุกบ้านนะเพราะบางบ้านเขาก็ให้ลูกไปเล่นกับเพื่อนก็ปรับตัวได้ดีลูกคนเดียวบางครั้งก็จะมีปมรู้สึกว่าเขาแบกความคาดหวังของพ่อแม่ไว้ไม่มีพี่ไม่มีน้องให้ผ่อนแรงเลยฉันต้องสำเร็จเท่านั้นโอ้โหมากมายยิ่งถ้าเป็นลูกคนเดียวที่พ่อแม่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเด็กที่ทำอะไรเองไม่เป็นเลยก็มีเหมือนกันฉะนั้นนะคะวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกคนเดียวหรือเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ในบ้านอย่ามองแต่ปัญหาของเราว่าฉันมีปัญหาเชื่อไหมคะว่าพี่น้องของเราเขาก็อาจจะมีปัญหาในรูปแบบของเขาวันนี้เรามาฝึกมองความรักที่เราได้รับมาดีกว่าเรามองมันเป็นโอกาสที่จะผลักเราไปข้างหน้าได้ส่วนถ้าใครนะคะอยากจะแก้ปัญหาถ้าปัญหานั้นมันเกิดขึ้นแล้วฝังลงมาเป็นบาดแผลในหัวใจ ทำให้วันนี้เราฟังครูเงาะแล้วรู้สึกฉันเป็นแบบพี่คนโตเลยฉันแบกทุกอย่างไว้หรือบางคนเป็นแบบน้องคนเล็กเลยคือฉันแพ้ไม่ได้ฉันต้องชนะเพราะทุกคน spoil ฉันมาทั้งชีวิตหรือตรงกันข้ามคือปล่อยให้คนอื่นดูแลตลอดเวลาไม่รู้จักการรับผิดชอบชีวิตตัวเองหรือบางคนเป็นคนกลางที่รู้สึกว่าฉันไม่ถูกใครรักเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบาดแผลไหนมาจำเป็นมากๆที่เราจะแก้บาดแผลนั้นด้วยตัวของเราเองค่ะเรามาทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในระดับจิตใต้สำนึกเพราะบางครั้งเรื่องบางเรื่องเราเข้าใจในระดับความคิดแต่เด็กตัวเล็กๆในตัวเราเนี่ยที่อยู่ในระดับจิตใต้สำนึกเขายังไม่เข้าใจ